คือเราไม่ได้หาดูอะไรอย่างนี้ได้ง่ายๆนะคะหูปลาเยอะมากสารพันปลาเลยอ่ะอันเนี้ย120 บาทหมดถาดเลยอ่ะใหญ่มากตลาดอ่ะ โหยาวมากยาวเท่าแขนไม่จีเลยอ่ะนี่แล้วมีร้านแบบนี้ด้วยเป็นเหมือนแบบร้านข้างทางเนาะ สดๆแบบนี้เลยเราสามารถมาดูได้ด้วยอ่ะ ดาวดาวมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่อง
どうもどうも金U D
กินยู ดีนั่นเองนะคะวันนี้กิ๊กกับมิจิเราจะพาทุกคนมาที่ตลาดปลาทุกคนดูโอ้โหติดทะเลแบบนี้เลยดูนี่นี่นี่นี
はいはい。ตลาดปลา ดูติดทะเลด้วยหุยหุยหุย ดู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 
่ โอ้โห
โอ้โห
ติดทะเลรับรองได้เลยว่าตลาดปลาสดแน่นอนถ้าพร้อมแล้วไปกันเล
行きました。
ย ตลาดปลาไง ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ นู่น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 เรือมาแล้วนั่นเองนะคะเรือนั้นเป็นเรือขนปลานั่นเองทุกคนพอเขาขนมาปุ๊บเขาจะเอาปลานะคะมาไว้ตรงนี้ก่อนเลยนี่นี่นี่ ตรงนั้นนั่นคือตอนเช้าเนี่ยพวกร้านอาหารคนในตลาดทั้งหลายเนี่ยเขาจะมาเอาปลาจากตรงนั้น
ไปซื้อที่นู่น
ไปซื้อกันที่นั่นนั่นเองเสร็จปุ๊บพอซื้อเสร็จแล้วนี่หมุนกลับมาทางนี้ อันนี้คือตลาดที่คนปกติอย่างเรานะคะสามารถที่จะเข้าไปซื้อของได้ไปกินได้เป็นของสดนั่นเองนะคะทุกคนนั่นหมายความว่าของที่เราจะได้กินกันในวันนี้ในตลาดนี้สดมากแน่นอน เป็นนักท่องเที่ยวที่เช่ารถมาอะไรเงี้ยสามารถมาจอดที่นี่ก็ได้ จอดเสร็จแล้วก็เนี่ยเดินมาอย่างเราเลย ดูพี่จิใส่ทั้งแมสใส่ทั้งหน้ากากมองไม่เห็นอะไรเลยอะ เป็นโจรหรือเปล่าเนี่ย
จิ้งจอก
จิ้งจก นี่ทุกคนถึงแล้วตลาดโหตลาดใหญ่มาก
ใหญ่นะ
ตลาดใหญ่มาก เข้ามาก็เจอกับโหร้านเยอะมาก ชั้นหนึ่งนะคะเขาก็จะขายเกี่ยวกับพวก ของสดอาหารสดอาหารทะเลและชั้นสองก็จะมีเหมือนกับร้านอาหารสามารถขึ้นไปกินชั้นสองก็ได้ ไปเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า นี่ทุกคนบรรยากาศตลาดปลาเราเข้ามาในตลาดปลากันเลยทีเดียว เฮ้ยปลาจริงๆหูปลาสดมาก ปลาเยอะมาก3 ตัวเหรอ
สามตัว
โอ้โหว่าตัวเดียวว่าถูกแล้ว3 ตัว210 บาท
อันนี้สี่ตัวสี่ตัว300
ถูกมาก
บาท
อันไหน
สี่ตัว
อันนี้4 ตัว300 บาท ทำไมถูกอย่างวะ
เนี่ยถูกนะ
ถูกมากเลยเนี่ย
สดแน่นอนด้วย
ทุกคนถูกมากปลา4 ตัว300
ปลาไทย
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 คือมาจากไทยเหรอ
ไม่ใช่ไทย
อ๋อชื่อปลาชื่อไทยนะคะไม่ได้มาจากไทยปลานี้ชื่อไทย
480 บาท
ตัวนี้480 บาท
ถูกเนาะ
แต่ที่นี่เขาเข้าใจง่ายตรงที่ว่าปลาแต่ละอย่างเนี่ยที่เขาขายเนี่ยเขาเขียนราคาไว้เลยนะ
เนี่ย
ว่าราคาเท่าไหร่
ก็จะไงไม่ต้องตาม
ไม่ต้องถาม อยากเอาก็คือหยิบมาเลยแล้วก็ไปจ่ายตังค์เลยจ้า ทุกคนดูตลาดปลาตลาดปลาญี่ปุ่นนะคะคือแบบเขาจะวางไว้อย่างนี้เลย วางไว้บนน้ำแข็งอย่างนี้เลยอ่ะ ไปต่อทุกคนคุยเยอะมากเฮ้ยหอย อันนี้เขาขายหมดนี่เลยเหรอ
ใช่
400 เยนประมาณ
120 บาท
ทุกคนอันเนี้ย120 บาทหมดถาดเลยอะหอยอะ
คนตัวนี้ คนเชโคยายนะ
หอยเชลล์ใหญ่มากอันนี้300 บาท4 ตัว
อันนี้สำหรับสี่ตัวสี่ตัว
4 ตัว300ถูกมากของที่นี่คือเยอะมากนี่แบบตลาดปลาญี่ปุ่นแบบเราไม่ได้หาเห็นได้ง่ายๆนะ
สุดยอดนะ
คือเราไม่ได้หาดูอะไรอย่างนี้ได้ง่ายๆนะคะคูปลาเยอะมากสารพันปลาเลยอ่ะ
ていうかไม่เคยมาแบบนี้นะ
เออเราไม่เคยมาแบบนี้คือมันจะต่างจากพวกตลาดในโตเกียวอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าตลาดในโตเกียวนี่คือจะมีแบบ กุ้งหอยปูปลาเนาะ
เนี่ยคนสดเยอะมาก
เออ แต่ที่นี่เนี่ยรู้สึกว่ามีแต่ซีฟู้ด มีแต่ซีฟู้ดแล้วคือของสดอะค่อนข้างที่จะเยอะ ใหญ่มากตลาดอะ ของก็คือเยอะอันนี้คือสาหร่ายเหรอ
สไลด์วากาเมะ
อ๋อนี่สาหร่ายที่เขาไปใส่ในซุปเลยใช่ปะ
ใช่ซุปก็ได้กินสดก็ได้กินซาชิมิก็ได้ใช่
อ๋อกินสดก็ได้ ปลานี้สุดยอดมีไข่ด้วยดูดิ ไข่ปลาแน่นมากตัวนี้นะคะโหใหญ่มากเลยเนี่ย240 บาท โหถูกมาก
คุณตัวใหญ่มาก
กุ้ง ว้าว กุ้งตัวใหญ่มาก300 บาทตะกร้าละ300 บาท 8 3 24อันนี้240อ๋อมันมีแบบกุ้งไม่เหมือนกันมันมีแบบหลายกุ้งไงตัวเล็กตัวใหญ่หลายสายพันธุ์เนาะ เห็นปะอันนี้แค่สองอย่างนี้ก็คนละสีแล้วนะ โหปูก็มีไหมจี
มีปูด้วย
ตรงนี้มีปูด้วยค่ะทุกคนดูว้าว
ปู สามตัว 450สามตัวนะ
450 ปู3 ตัว450 บาทโอ้โห ปลาหมึกเยอะมากอ่ะ
ใช่ ตัวกี่ตัวกี่ตัว
210 บาท
210ไม่ใช่อันนี้500เยน
ปลาหมึกอ่ะ
500เยนใช่ใหญ่โห700 เยน
โอ้เหรอทุกคนปลาหมึกเนี่ยหมดถาดนี้เลยเยอะมากแหละอันนี้150 บาท ถูกมากเลยนะเราไม่เคยเห็นอะไรถูกขนาดนี้
ตัวละเท่าไหร่ ตัวละ 15 บาท
ตัวละ15 บาทมันมากกว่า10 ตัวอีกนะเธอ มันเยอะมากเลยนะ ยังไม่เคยมาตลาดปลาที่แบบปลาจะเยอะขนาดนี้อันนี้คือตลาดปลาจริงๆเลยแหละ โหนี่เขาวางขายกันแบบนี้เลยเหรอ
ยัง生きてる。
เฮ้ยยังเป็นๆอยู่เลยหอยยังเป็นๆอยู่เลยทุกคนดูดิ นี่นะคะเขาจะวางขายกันแบบนี้เลยนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะเดินเลือกซื้อได้เลย เฮ้ยนี่ดีมากสนุก อันนี้ปลาอะไรอะมิจิ
ヒントไม่เคยเห็นไม่เคยヒントไม่เคยเห็น
ปลาอะไรนะ ปลาเค็งโตะ
อืม
เนี่ยทุกคนถูกมาก180 บาท4 ตัวโอ้โห
สี่ตัวนะ
ตายเอาไปทำเนี่ยกินปลาทุกมื้อเลยนะเธอ
ค่ะ
ฉันซื้อไปเธอกินแต่ปลาเฮ้ยนี่ปลาอะไรแปลกมากมิจิ ปลานี้แปลกมาก
อังโก
อังโกะเนี่ย
อังโกอังโก
อ๋อนี่อังโกะเหรอ
อังโกคือบอกยังไงดีนะ
ก็ปลาอังโกะแหละ
มาอันนี้ดังสุดในญี่ปุ่นที่นี่นะครับจังหวัดอิบารากิ
อ๋อจังหวัดอิบารากิคือปลานี้ดังที่สุด
ใช่
อังโกะนี่อร่อยมากนะ
อังโกอร่อย
คือกิ๊กกินแบบบ่อยมากนะอังโกะแต่ไม่เคยเพิ่งจะเคยเห็นหน้าอังโกะวันนี้
そうだね。
タコ生きてる。
ทุกคน มีคนกำลังแอบจะหนีกลับบ้าน ปลาหมึกกำลังจะหนีกลับทะเล <laughs> ปลาหมึกกำลังจะหนีกลับทะเล มาแล้วจ้า ยังเป็นๆอยู่เลยอ่ะ คือทุกอย่างในตลาดเนี้ยประมาณ 90% ยังมีชีวิตอยู่
<laughs>
คือปลากุ้งหอยปลาหมึกปลาหมึกยักษ์อะไรก็แล้วแต่ยังมีชีวิตอยู่แบบสดแบบเหมือนมาจากทะเลก็คือมาอยู่ที่นี่ต่ออะไรอย่างเงี้ย แบบ เฮ้ยบรรยากาศตลาดแบบมันมากคนเยอะมากเลยเนาะ คนเยอะมากเลยอ่ะ เนี่ยค่ะทุกคนเป็นไง เนี่ยปกติเนี่ยหอยแบบเนี้ยเราไปกินไม่เจ หอยแบบเนี้ยเราไปกินที่อิซากายะนี่คือแพงมากเลยนะเขาจะขายแบบเป็นตัวเนาะ
แพงนะ อืม
โหดูดิ ถูกมากอันเนี้ย โหนี่ขายเป็นถุงแบบนี้แล้วคือเขาก็จะวางแบบนี้เลยนะคะเขาจะวางแต่คือเขาก็จะมีแบบว่า วางเทิร์นอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะ เนี่ยใส่ไว้ในตะกร้าอะไรอย่างเงี้ย
うんちゃんの好きなブリ、
นี่คือตลาดปลาญี่ปุ่น
หนึ่งตัว
โหบุหรี่นี่คือปลาบุหรี่หน้าตาบุหรี่
2,500เยน ตัวใหญ่เนาะ
เฮ้ยบุหรี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอตัวมันใหญ่มาก ดูดิ เฮ้ยมันยาวกว่ามือไม่จริงนะไม่จริงลองเอาใหม่ดิลองเทียบใหม่ดิ โหยาวมากยาวเท่าแขนไม่จริงเลยอะ ใหญ่มากตัวนี้นี่750 บาท 750 บาทอะโอ้โหยาวเท่าแขนไม่จริงเลยตัวเนี้ยเป็นไงทุกคนบุหรี่โคตรใหญ่เลย
ブリใหญ่นะ
ใหญ่เท่าไหนไม่จริงคิดบุหรี่
ここからここ。
ใหญ่อย่างเงี้ยใหญ่แบบยาวทั้งแขนไม่จริงเลยอะ
สุดยอด
750 บาททั้งตัวเลยเนาะ บุหรี่นี่คือเวลาไปกินที่ร้านแบบซูชิไปกินอิซากายะคือมันก็แพงนะ
แพงนะปกติ4ชิ้น5ชิ้นก็ประมาณ600เยน700เยนนะ
เออ ใช่4-5 ชิ้นก็600-700 เยนคือแบบเป็นค่าหั่นไหมค่าหั่น
เนี่ยซาชิมิになったらね
แพงเป็นซาชิมิอะไรอย่างเงี้ยแพง
หนึ่งจาน200บาท 300บาท
เฮ้ย ถ้าซื้อปลาแล้วเขามีน้ำแข็งให้ด้วย
เนาะถ้าซื้อปลาก็มีน้ำแข็งใช่ไหม
อ๋อถ้าซื้อปลาก็มาตักน้ำแข็ง
ใช่
เฮ้ยเลิศว่ะ นี่นะคะบรรยากาศตลาดปลาแต่ว่ายังไม่หมด ยาวนู่นไปถึงนู่นเลยเยอะมากอ่ะ
ยาวเลยยาวเลย
ไป เฮ้ยนี่แล้วมีร้านแบบนี้ด้วยเป็นเหมือนแบบร้านข้างทางเนาะแต่เขาก็ขายซีฟู้ดนะ
ซีฟู้ด
ขายซีฟู้ดขายกุ้ง
ซีฟู้ดย่างปิ้ง
ปิ้งย่าง
ปิ้งย่าง
ซีฟู้ดนะซีฟู้ดปิ้งย่าง
โอ้โหมันจะ ผม
เดี๋ยว ถึงกับเหลียวหลังตามเลยอ่ะกลิ่นหอม กลิ่นแบบอะไรนะ
ใส่หน้ากากก็หอม
นี่ขนาดขนาดใส่จริงขนาดใส่หน้ากากยังได้กลิ่นเลยว่าเฮ้ยหอมจังอะไรอย่างเงี้ยคือแบบถึงกับเหลียวหลัง โอ้โห เดี๋ยวกลิ่นแม่งอยู่ในแมสเนี่ยเอาทรมาน ทรมานมากเดี๋ยวเดินตลาดก่อนค่อยหาของกิน ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในนี้บ้างต่างจากเมื่อกี้ยังไงแต่รู้สึกว่าลักษณะก็คือคล้ายๆกันนะ
ใกล้ๆกันแต่
โอ้ในนี้มีอะไรอ่ะ
อ่ะカワハギだ
เฮ้ยปลายังมีชีวิตอยู่เลยอ่ะ
อันนี้ถ้าไม่สดกินไม่ได้นะครับ
อ๋อถ้าไม่สดกินไม่ได้ทำไมอ่ะ
なんでだろう
ทำไมอ่ะถ้าเป็นซาชิมิอย่างเดียวมิจิบอกว่าไม่ค่อยอร่อยจะต้องกินกับพวก
ครับ
ตับนั่นเองนะคะคราวนี้เนี่ยปลาก็เลยจะต้องสดเนาะเอาจริงนอกจากได้มาตลาดปลาแล้วเนี่ยเรายังได้แบบข้อมูลการเรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยนะนอกจากจะอิ่มท้องก็ยังแบบว่า ได้ความรู้กลับบ้านอีกต่างหาก โห มีอะไรวะเนี่ย
これあんこや。
อ๋ออังโกะเมื่อกี้เหรอ
うん。
หัวอังโกะ คือถ้าดูหน้าตาไม่น่ากินเลยนะ เห็นของจริงไม่น่ากินเลยนะแต่คือรสชาติอร่อยมากเวลาทำกับข้าวแล้วอะ คนอิบารากิเขาก็มาซื้อของกันที่นี่ใช่ไหม นักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยก็มาได้ ถูกมากถูกมาก
300 เยน
เฮ้ยมิจิ
โอ้ อังเกโมทับ
นี่อังกิโมของโปรดเลยอันนี้คือตับปลานะคะโหถูกมากเลยเนี่ย มิจิเรามาหาซื้อบ้านแถวนี้ไหม
ね。 <laughs> ดีนะกินปลาทุกวัน
<laughs> กินปลาทุกวันฉลาดเลย เอาละจะมาเดินตลาดชวนมิจิซื้อบ้านแถวนี้แล้ว
ไม่มีโอเมียเกด้วยนะ
ของเยอะมากถ้าไม่อยู่แถวนี้ชอบเพราะว่าของถูก เอาจริงถ้าใครแบบว่ามาเที่ยวอิบารากินะคะคือพูดง่ายๆแบบมันจะมีดอกไม้มีสวนสาธารณะที่แบบมีดอกไม้สีฟ้า
そう、ネモフィラ。
เนโมฟิล่าที่แบบดังๆอ่ะก็คือตลาดนี้อยู่ใกล้กับสวนเนโมฟิล่าเลย
そうそう。うん。
สามารถที่จะแบบแวะมาเที่ยวที่นี่ได้เลยนั่นเองนะคะและที่สำคัญก็คือตลาดนี้นะเขาเปิดทุกวัน นี่ทุกคนเอ้ยมีของฝากด้วยเป็นแบบว่าแนวปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ย
え3.1พันเยน
อ๋อ3ถุง300ตกถุงละ100เอ้ยถูกดีนะไม่แพงไม่แพง
ใช่ ねดีนะ
มีตั้งหลายอย่างอันนี้มีปลาหมึกส่วนใหญ่เป็นปลาหมึกนะ
ปลาหมึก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 ปลา
ไม่อย่าเรียกส่วนใหญ่เรียกทั้งหมด เรียกทั้งหมด <laughs> อย่างเงี้ยไม่เรียกส่วนใหญ่
อันเดียวค่ะ
เอามีสาหร่ายอันเดียวนอกนั้นปลาหมึกหมดเลย เฮ้ยแต่ราคาไม่แพงทุกคนเนี่ยหมดเนี่ย3ถุง
ね
1,000 เยนประมาณ300 บาทตกถุงละ100 ก็โอเคเลยนะ
本当お土産にいいよね。
เออเป็นของฝากแบบว่า เอ้ยเนี่ยฉันไปเที่ยวอิบารากิมาฉันซื้อมาที่นั่นเขามีตลาดปลาด้วยนะแกอะไรอย่างเงี้ยเออ เห็นปะมี story กับของฝากให้เพื่อนอีกต่างหากของไม่ธรรมดา เป็นไงทุกคนละลานตามากคือเอาจริงๆตลาดเนี้ยมีสิ่งหนึ่งที่แปลกกว่าตลาดอื่น คือตั้งแต่เดินมา หมูกับไก่ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย <laughs> そうやな。もうปลาอย่างเดียวแล้วก็
เออ คือเป็นตลาดปลา
สดจริงๆนะ
เป็นตลาดปลาที่แบบว่าออกจากทะเลมาปุ๊บก็คือสิ่งที่ขายในตลาดเนี้ยเป็นของทะเลหมดเลย เราก็เลยแบบเฮ้ยเออมันแปลกดีว่ะเดี๋ยวต่อไป <laughs> หลังจากที่เราเห็นกุ้งหอยปูปลาสดๆมาเยอะแล้ว
ね。
หาอะไรกินบ้างดีกว่าแล้วทำไมแถวนี้มันปิดหมดเลยวะ
ね、ปิดนะ
คือถ้าเป็นปกติที่ทุกคนมาคิดว่าน่าจะมีร้านเปิดอะเพราะนี่มันเป็นร้านเนาะแต่ว่า
そう
อ่ะข้างหน้าเปิดแล้วข้างหน้าเปิดแล้วมันน่าจะปิดแค่ตรงนี้
ถ้าเปิดคนเยอะนะ
ถ้าเปิดคนน่าจะเยอะนี่ก็เยอะแล้วนะ
<laughs> ねเยอะมาก
เออ อ๋อเป็นแบบร้านอาหารแถวนี้เป็นแบบร้านอาหาร คือแบบใครไม่อยากกินในตลาดก็คือจะกินเป็นร้านอาหารแบบนี้ก็ได้คืออันนี้ก็ของสดเหมือนกันนะ
คอนเสิร์ตด้วย
เพราะว่าเขาก็เป็นร้านอาหารที่อยู่ในตลาดอะเนาะ
อืมดงบริซาซิมิคอนทอดมีหลายๆอย่าง
ของทอดมีหลายอย่างแต่ว่าเราจะไปกินตลาดดีกว่าไหม
เนี่ยดีนะ ใช่ดีกว่า
ไป
เออ確か
เอาเสียงน้องหมาน้องหมาตีกันแล้ว <laughs> เอาจริง feel แบบ นอกจากจะได้ feel ตลาดอะกิ๊กว่าจะได้ feel คล้ายๆกับเทศกาลอาหารประเทศไทยนะ
อืม อืม
เพราะว่ามันมีแบบอาหารเยอะแล้วก็เมื่อกี้เราเห็นมี หอยนางรม
อืม
เราสามารถกินได้แบบสดๆเลย
ねถูกนะ
ซึ่งแนะนำว่าถ้าใครมาฤดูร้อนเอ้ยไม่ใช่ฤดูหนาว <laughs> ฤดูหนาวให้กินหอยนางรมสดเพราะว่าหอยนางรมสดเนี่ยจะอร่อยที่สุดก็คือช่วงฤดูหนาวนั่นเอง
เน่อร่อยเนาะ
เพราะฉะนั้นเราก็ถึงตลาดแล้วอะจะรออะไรไปหาหอยกินดีกว่า เนี่ยหอมมากเลยร้านเนี้ย
ผมว่านะ
หอมมาก กินแบบเย้ายวน อันนี้คือเหมือนเขาเซลล์อะไรจริงๆไม่ใช่เขามาตักน้ำแข็ง
ใช่น้ำแข็งฟรี
น้ำแข็งฟรี โอ้นี่ทุกคนเจอแล้วหอยโหเยอะแยะเลยอะ
เนี่ย
นี่นะคะทุกคนร้านขายหอยสดจะเป็นแบบนี้เลยเขาจะวางไว้เยอะมากแล้วทุกคนดูโหต่อแถวดิ อ่ะเราก็ต้องไปต่อมิจิไปต่อแถวแล้วจ้ะ มิจิ จะกินกี่ตัวดี
10 ตัว
กิน โห10 ตัวกินไหวเหรอ
ไม่ไหว
ไม่ไหวหรอก โอ้ ตัวใหญ่มากดูดิ
ใหญ่มากจริงๆโอ้
ดูสดมากเลยทุกคนนี่คือหอยนางรมนะคะ2 ตัว
เนี่ย
150 บาทเนาะ
ถูกมาก
ถูกมากไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีซอสตรงนี้
มีพงก็จะนะ
มันเป็นพอนเสือแบบออกเค็มๆเปรี้ยวๆนะ นี่นะคะเราซื้อหอยตรงนู้นใช่ป่ะ เราก็เดินมาตรงนี้แค่นี้เองง่ายมากเลยอ่ะไม่ใช่ชิมดิ กินได้เลย เออ ตัวใหญ่มากดูฝาหอยได้ใหญ่มากเป็นไง <laughs> สดป่ะ ตัวใหญ่ <laughs> โอเค
หวานมากอร่อย
หวานมากเลยเหรอ
อืม
อืม
หวานมากหวานมาก
คือเห็นร้านเนี้ยเขาเขียนว่า1 ตัว300 เยนนะ1 ตัวประมาณ90 บาทแต่ถ้าซื้อ2 ตัวเนี่ยเหลือ150นะ
เนี่ย
คือพูดง่ายๆก็คือ ให้ซื้อ2 ตัว <laughs> ดูหอยนางรมสดๆจากทะเลเลยนะคะ หวานมาก
ใช่ไหมกินคำเดียวไม่ได้
กินหมดเลยเหรอ
โอ้โห
อร่อย อร่อย แล้วแถวยังยาวเลยจะสั่งอีกก็ต้องไปต่อแถวใหม่
そうだね。
ตายรู้อย่างงี้ซื้อมาสัก6ตัวก็ดีอร่อยมากทุกคนสดมากด้วย กินเสร็จแล้วก็ล้างมือครบครันเลยนะมีที่ล้างมือมีซอสมีตะเกียบ ราคาถูกอีกหอยก็สดโอ้โหเลิศตลาดนี้ โอ้แต่เมื่อกี้สนุกมากเลยนะเพราะว่าเขามีการหั่นปลาด้วยนะ
ね。うん。ถูกมาก
คือแบบเราไม่เคยเห็นนะแล้วก็ของที่นี่นะเป็นของที่สดมากแล้วก็ถูกมากๆนั่นเองนะคะทุกคนส่วนใครที่มาเนี่ยอย่าคิดว่าเฮ้ยมีแต่ของสดอย่างเดียวมีของทานเล่นให้กินด้วย
うん。สดมากจริงๆそう
ไม่ว่าจะเป็นหอยที่เรากินเมื่อกี้หรือว่าจะเป็นปิ้งย่าง
อืม
ที่แบบกลิ่นหอมอบอวนทั้งหลาย
มีร้านอาหารด้วยซูชิด้วย
ใช่ร้านอาหารซูชิก็มีเช่นเดียวกันร้านนี้มีตลาดนี้มีชื่อว่าอะไรไม่เจ
中港お魚市場。
ตลาดนี้มีชื่อว่านากามินาโตะซากานะอิจิบะนั่นเองนะคะถ้าใครมีแผนมาเที่ยว อิบารากิอย่าลืมมาแวะกันดูกันนะ